สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวทั่วๆไปนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพ ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างนะคะ สำหรับราศีตุลนะคะ จะเกิดในระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนั่นเอง การแบ่งวันที่จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ พลังงานไพ่ก็โดยรวมนะคะ ซึ่ง ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะฉะนั้นชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าอยากที่จะเปิดดวงโดยตรงเลยนะคะ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาดูดวงเป็นการส่วนตัวได้นะคะ การดูดวงของอาจารย์ก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิดแล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันนั่นเองนะคะ ไพ่ส่องความคิดความรู้สึกของคนที่เราอยากจะรู้ได้ว่าเขาคิดยังไงกับเราบ้างนะคะ ในกรณีที่เรามีคนคุยก็ส่องได้นะ หรือว่า ในลักษณะที่ เราอยากจะรู้ แนวทางชีวิตก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิดนะคะ จะได้รู้ว่าปีนี้อะไร ดีอะไรเฮงนะคะ หยิบจับอะไรถึงจะได้เงิน ถึงจะสำเร็จ หรือว่าอะไรที่จะส่งผลเสียในดวงชะตาของคุณบ้าง จะได้เป็นแนวทางให้กับชีวิตของคุณกันนะคะ เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ สำหรับไพ่หลักนะชาวราศีตุล คือชีวิตความเป็นอยู่ของคุณในตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ สบายดีนะคะ สุขสบายดี จะมีคนที่เข้ามา เมตตาเอ็นดูด้วย นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีนารีเข้ามาอุปถัมภ์ก็ได้ด้วย แต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ จะมีความอุดมสมบูรณ์ กินอยู่ดีนะคะ อยู่ดีมีสุข แล้วก็ ท่านที่ มีแฟนนะคะ มีแฟนแล้วก็ ระวังในเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ เนาะ อาจจะไม่ใช่การตั้งครรภ์ในบางท่านอาจจะมีความ อ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะกินเยอะกินข้าวอร่อยนั่นเองนะคะ ก็ถือว่า ก็ดีนะ กินอิ่มนอนหลับอะไรอย่างนี้เนาะ นะคะ ทีนี้นะคะ ส่วน จะมีบางอย่างที่คุณ อึดอัดที่คุณรู้สึก จะไปยังไงต่อนะ ที่คุณกำลังว้าวุ่นใจอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง มีเรื่องบางเรื่องที่คุณต้องคิดต้องตัดสินใจ ในบางท่านก็จะมีตัวเลือกเข้ามาใหม่ไหม คุณอยากจะออกจากงาน หรือว่าอยากจะหางานใหม่ไหมนะคะ ในเรื่องของงานนะ เพราะว่าคนรอบข้างของเรานะคะ อยู่ด้วยแล้วอึดอัดหรือเปล่า นะคะ คือเรารู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างเราไม่ได้ดีกับเราเลย เนี่ยแหละชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีแต่ยกเว้นคนรอบข้างเท่านั้นเองนะคะโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะที่จะเข้ามาหรือในบางกรณีนะคะ คือจะมี คนเก่าๆเข้ามารักเก่าคนเก่า นะคะ คนที่เราเคยคบเคยคุยจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือแม้แต่ท่านที่เคยเลิกลากับใครมาเนี่ยจะมีคนเก่าที่จะติดต่อกลับมาแต่การติดต่อกลับมาเนี่ยเราจะ คุยหรือไม่คุยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เราจะบล็อกเข้าไปเลยไหมเราจะ ถามคำตอบคำไหมอันนี้ก็เรื่องของเรานะคะลักษณะเหมือนกับว่าเราก็ เหมือนจะลืมเขาไปแล้วด้วยจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็เลยเหมือนก็ไม่ค่อยอยากจะตอบเขาสักเท่าไหร่นะคะก็แล้วแต่ชาวราศีตุลเนาะท่านที่ เลิกกันไปนานแล้วมันก็ต้องหมดความรักเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแค่ว่าไพ่ขึ้นมาว่าจะมีคนเก่าๆกลับมาเท่านั้นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีคนช่วยเหลือนะคะมีคนหยิบยื่นให้นะถ้าเราอยากจะกู้ นะคะอยากจะกู้ธนาคาร กู้คนรอบข้างอะไรอย่างนี้นะคะกู้แม่ไหม เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะคนที่เรารู้จักหรือเป็นนายทุนก็ได้นะคะ ก็คือจะผ่านการอนุมัตินั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรนะชาวราศีตุลไพ่สรุปเนี่ยก็คือได้ไพ่ The Hierophant นะคะก็คือไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเราอยู่เพราะฉะนั้นขอให้คุณหมั่นทำบุญเติมบุญนะคะปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลในธรรมทำคุณงามความดีนะคะแล้วท่าน จะเห็น ว่าเราทำดีแล้วท่านจะช่วยเหลือเราดลบันดาลในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เรารอคอยสิ่งที่เราขอด้วยนะคะจะมีการบนไหมหรือว่าจะมีการขอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้แต่อย่าบนเลยดีกว่านะขอให้เป็นการขอในสิ่งที่เรา พอจะได้ หรือว่า ตามบุญตามวาสนาของเรานะคะที่จะได้รับเท่านั้นเองถ้าว่าการบนแล้วเนี่ยถ้าในบางท่านบุญขอโทษทีบนในสิ่งที่ใหญ่ๆแล้วบุญเราไม่ถึง แล้วทีนี้อาจจะได้ไม่ได้อย่างที่เราได้นะแต่ได้ไม่ได้เต็มที่ ได้ไม่เท่าที่เราขอ นะคะนั่นก็หมายความว่าคุณได้แล้วนะ แต่เพียงแค่ว่าบุญคุณมีเท่านี้ไง ก็เลยได้เท่านี้ก็ต้องไปแก้นะชาวราศีตุลนะคะน่าจะติดบนบานอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ แต่คุณคิดว่าได้ไม่เต็มที่ไงก็เลยไม่ได้ ไปแก้ไปอะไรหรือเปล่านะคะก็ตรงนี้ก็ถือว่าได้นะต้องรีบไปแก้นะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะคะการไปแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่งั้นเราทำอะไรมันจะติดขัดไงนะคะจาก ที่คิดว่าจะได้กลับไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนาะก็เตือนขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับชาวตุลที่ อาจจะไปบนอะไรเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้นะคะ แล้วก็ เรื่องสุขภาพเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ดี ส่วนใหญ่จะเป็นความคับอกคับใจจากคนรอบข้างมากกว่าความกดดันนะคะ เดี๋ยวจะส่องให้สำหรับ ราศีตุลที่เป็นคนโสด แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีคนเก่าๆกลับมาอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เปิดขยายให้ จะดีไหม เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า นะคะ เป็นคนแก่อายุเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีพร้อมแล้วนะ มีเงินมีอะไรพร้อมหรือเปล่านะ คุณอาจจะเคยคุยกับชาวต่างชาติเอาไว้ หรือไม่คนที่อายุเยอะๆเอาไว้นะคะ แล้วเขาจะทักเรากลับมา เอาไหมชาวตุล รวยนะ <laughs> แต่คุณจะถูกใจหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ เงินพร้อมมาก กลับมาคราวนี้ ถ้าเราไม่คุยอะไรกับเขาเนาะ เขาก็จะหายไปนะคะ แล้วแต่ชาวราศีตุลนะ จะคุยหรือเปล่า จะถูกใจหรือเปล่า กระเป๋าหนา <laughs> ส่วนในเรื่องของ ท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักในครอบครัวเนี่ยก็จะยังดีอยู่นะคะ ยังดีอยู่นะ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ยแหละเนาะ ที่ทำให้เรามันไม่สบายใจอะค่ะ มีความอึดอัด มีความอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของการเงิน นะคะ แต่ทีนี้ก็ไม่ได้มากอะไร เพราะว่าเหมือนว่าเราก็ยังมีเงินเก็บ ยังมีรายได้อยู่ ยังมีคนช่วยเหลืออยู่ ก็ไม่ถึงกับว่าจะได้ช็อตอะไรกันมาก เพียงแค่ว่าเราไม่สบายใจในส่วนของเราเฉยๆนะคะ อยากย้ายงานเหรอ อยาก ย้ายที่อยู่อาศัยเหรอ เหมือนกับว่าชาวราศีตุลนะคะ คุณ มีแนวโน้มที่จะได้อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะ แต่ต้องเป็นหนี้บ้านไหม ที่คุณไปดูไว้ ที่คุณไปยื่นเรื่องไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ายังไงเนี่ย ถ้าอยากซื้อก็จะได้คือซื้อ ถ้าอยากขายก็จะได้ขายนะคะ แต่จะเป็นเงินผ่อน ประมาณนี้แหละ ส่วนคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้เติมเต็มฐานะดีแต่ก็ไม่ถูกใจเรานะคะ เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าคนนี้เคยทำร้ายจิตใจเรา เคยทำไม่ดีกับเราเอาไว้อะ รวยก็จริงนะคะ คือรู้สึกดีก็จริงแต่เฮ้ยเราก็เคยเจ็บนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยระวังนะคะ สำหรับคนโสด สุขภาพร่างกายก็ไปแล้ว มาดูซิว่าคนรอบข้างเนี่ยที่คอย ที่ไม่ดีกับชาวราศีตุลเลยเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ สามดาบ ทุกข์ใจเนาะ กับคนรอบข้างเสียใจกับการกระทำของเขา อาจจะเป็นเพราะว่าเราดูเป็นคนที่เข้ากับคนยากไหม ดูหยิ่งไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เลยเกิดการหมั่นไส้หรือเปล่า เขาไม่เข้าใจว่าเราเป็นคนที่ออกแนวเหมือนกับว่า มีโลกส่วนตัวด้วยนะคะ ชอบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันเป็นนิสัยเรา เราไม่มีอะไรนะ เป็นคนที่มีจิตใจดีเลยด้วยซ้ำ ถ้าใครรู้จักเราจริงๆเนี่ย เขาจะไม่คิดว่าเราหยิ่งหรืออะไรหรอก แต่ว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัว คุยกับคนอื่นยากนิดนึงนะคะ เข้ากับคนยากนิดนึง ก็เลยทำให้คนที่ไม่รู้จักหมั่นไส้เราเอาเท่านั้นเองนะคะ หรือยังไงชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีจนถูกหมั่นไส้หรือเปล่านะคะ อาจจะ <laughs> สวยเกินไปนะคะ อาจจะแต่งตัวดูดีดูแพงดูหรูเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดการอิจฉาหรือหมั่นไส้ก็ได้นะคะ เพราะเรากินดีอยู่ดีเนาะช่วงนี้ชีวิตดีๆนะคะ ความเป็นอยู่เรานะ ช่วงนี้นะคะก็ คุณจะหันหน้าเข้าไปสายมูเป็นพิเศษเลยเนาะ ไปวัดไหนที่ดังๆ ไปวัดไหนที่ นั่นแหละนะคะ ที่เป็นกระแสก็ได้ ก็ไปมูกันนะคะ ไปบนไปขออะไรอย่างนี้นะคะ ได้ไหม ได้ไหม ได้นะ แต่จะได้มากได้น้อยแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะ ท่านที่ติดก็ติด ท่านที่ได้แล้วก็ได้ไปแล้วนะ นะคะ ก็ยังติดก็ยังไม่ได้ไปแก้เลยเนี่ย เพราะฉะนั้นรีบนะคะ รีบ เดี๋ยวจากจะ ยังไงล่ะ จากที่ได้แล้วมันจะเสียเยอะกว่าเดิม อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ จะเป็นการเอาคืนอย่างเงี้ยมันจะไม่โอเคนะ ชาวตุล ขอไพ่สรุปแล้วนะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำชาวตุลด้วยนะคะ อันนี้ก็พอเป็นน้ำจิ้มนะคะ พอเป็นกระแสในแต่ละเดือนๆไป ว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่า ควรที่จะระวังอะไรตรงไหนนะคะ สิ่งที่บางอย่างเราอาจจะลืมไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ้อ ลืมถามว่าท่านที่อยากจะออกจากงานนะคะ เป็นยังไง ถ้าเราจะเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ย มันจะโอเคหรือเปล่า เราเบื่อคนรอบข้างเหลือเกิน เบื่อเพื่อนที่ทำงานเหลือเกินเนี่ย ถ้าเปลี่ยนไปย้ายไปมันจะดีไหมนะคะ อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะ จะได้งานในสิ่งที่เราพอใจด้วยนะคะ ดี จะได้งานที่เราชอบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในสายงานเดิมของเรานั่นแหละดีประสบความสำเร็จสมหวังในเสียน <laughs> ขอโทษทีในส่วนเนาะ ในส่วนที่เราหวังเอาไว้นะคะวางแผนเอาไว้ทุกอย่างมันโอเคเลยนะคะอันนี้ก็ อยากไปก็ไปได้นะคะถ้าเพื่อนร่วมงานทำให้เราอึดอัดมากนะคะก็มีที่ไปก็ไปเลยนะคะแล้วก็เป็นที่ที่เรา หวังเอาไว้หรือเป็นเป้าหมายของเราที่อยากจะไปนั่นแหละนะคะไปสมัครไว้เลยก็ได้นะแล้วคุณจะได้หรือไม่ก็ก่อนที่เราจะไปก็ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้เราได้งานตรงนี้ตรงนี้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยได้หนูจะมา เนี่ยนู่นนี่นั่นให้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะกับเรื่องราวของชาวตุลนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าส่วนถ้าอยากจะดูดวงการส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ